พูดนะครับ เดี๋ยวนะผมนับนะเดี๋ยวผมนับ1 ถึง 3นะครับโยนขึ้นข้างบนนะครับ แป๊บนึงพร้อมไหมพร้อมนะ โอเคหนึ่งสองสามอ้าว
ขอบคุณครับคุณแม่นั่งพ่อยืนถ่ายรูปร่วมกัน
โอเค
แม่นั่งค่ะพ่อยืนข้างแม่
โอเคครับ
เบียดกันเลยครับรักกันน้องเจ้าสาวเข้าไปหาคุณแม่หน่อยนึง
โอเค ไปครับคุณพ่อยืน
ครับ ก่อนที่ช่างภาพจะถ่ายภาพสุดท้ายนี่นะครับผมขอปิดกล้องก่อนนะครับผมขอปิดกล้องก่อน ก็ขอ กล่าวปิดงานพิธีนะครับงานพิธีมงคลสมรสของคู่บ่าวสาว เจ้าบ่าวก็คือ เจ้าสาวคือน้องจอยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทั้งพิธีสงฆ์จนถึงส่งตัวเข้าหอ ผมพุทธวงศ์ครับหรือเอลวิสครับในฐานะเป็นตัวแทนของสโมสรตำรวจน้ำลำมะนายนะครับขออวยพรแทนพนักงานทุกคนนะครับให้คู่บ่าวสาวมีความสุขชีวิตสมรสตลอดไปครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับครอบครัวใหม่ครับ
เดี๋ยวขอช่างภาพถ่ายภาพหน่อยนะครับ